สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแก่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครูบรรยศที่นำพาพี่น้องมาเบิง สำรวจราคางัวราคาควาย อยู่ตลาดหนองแก่เลยเท่ามื้อนี้นะครับจะเป็นจั่งใดฝนกระตกมาจื้นนะครับมื้อนี้บ่ได้ใส่บูทมาจ่อย ก็สิย่างลำบากจักหน่อย นะครับงัวก็หลายนะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามา ราคางัวจะได้เป็นจังไดเด้อมื้อนี้ถือเบิ่งก็ขึ้นแน่จักหน่อยบ่ นะครับ เอาให้ชมบรรยากาศครับคึกคัก ขายหมดแล้วบ่ ที่ เอางัวหลายครับชมบรรยากาศไปก่อน มันแดงองค์ตรงแต่ลูกไผ่นอนนี่
สามแปดนะ
พ่อน้อม ไผล่ะเอามามื้อนี้เฮา
แม่นี่ครับ
แม่สาวเท่าไหร่พ่อพ่อ
สาวเปิดยี่ห้าครับ
เปิดเศร้าหาแม่สาว
สามหนึ่งสิบห้าเดือน
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง สิบห้าเดือน
ไปพี่หลอดพ่อ
สูงร้อยสามสิบ แม่สาวเงาดีอยู่ ต้นดา หน้าตาดีอยู่ครับ เปิดไปสองหมื่นห้า แม่แม่ลูกเด้พอ
ฮะ
แม่ลูกเด้
พุ่นพุ่น
เปิดเท่าไหร่
เปิดสี่ห้า
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาหาดอกอยู่หันละ เปิดสี่หมื่นห้าครับ สี่หมื่นห้าพันบาท ลูกกับลูกแม่ สูงร้อยสี่สิบบวก เขาเล็กจังหน่อย แม่นผสมอีกไม่พอ
ยังครับยัง
โอ้เอาต่อรองในทั้งสองโตมาโค้มไหนเลือกเอาฝากเบอร์พอ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามสามหกแปด
สามสามหกแปดพ่อน้อมสารคามมันมันครับขอบคุณครับ เออเบิ่งใหญ่ๆหนาๆเป็นไหนหวัดดีครับ จักเดือนเหรอ
หกเดือนกว่าครับ
พอไหน
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
ห้าสิบแปดครับ
โอ้โอ้หางเงาครับ รถจะลากดิน รับประกันตำหนิรับประกันท้อง
ครับผม
เปิดไว้เท่าไรอ่ะ
เปิดหาเพื่อสามครับ
ห้าหมื่นสามพันครับ โอ้อ่างไงเงา บ่มีตำหนิเครื่องดำ
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
มาจากไสอ่ะ
ตะวันบุรีครับ
เอาฝากเบอร์เฮา
ศูนย์เก้าสองครับ
ว่าไป
หกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเก้าครับ
ห้อย
วิชิตง่วงงามสวัสดิ์ครับ
เอามันหมานครับขอบคุณครับนี่ไฟมักน้ำครับโทษตามเบอร์นี่ละ ใหญ่ๆนะนะ แม่ลูกจ้า ลูกแม่ แม่ผสมอีกไป อืม
ลูกก็ได้สี่เดือนหนึ่ง
อืมลูกใคร
ลูกวินเชสเตอร์ครับ แม่สูงร้อยห้าสิบ จับได้ใบได้ทุกแม่
ลูกกับลูกเมียเนาะเปิดไปเท่าไหร่อ่ะ
เปิดไปสามเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทครับเอ้า
มีใบไม่หลอดนะครับ
ครับ มีใบมีหลอดครับ โครงสร้างยาวดีอยู่ เอารถมา ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์อ่ะ
ศูนย์แปดห้า
ว่า
ศูนย์สี่หก ห้าหกศูนย์ห้าครับ
จากไหน
จากน้องพอกครับ
เอามันมันนะ เอา ต่อรองได้ครับ อืม แม่ลูก แม่เปิดเท่าไหร่อ่ะ
แม่ลูกครับ
เปิดเท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกผู้ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันแม่ผสมอีกไป
ผสมในสามเดือนกว่าครับ
โตขึ้นหลอด
หลอดครับอาปาเช่ครับ
อาปาเช่ สูงร้อย โอ้ยวัดว่าร้อยห้าสิบ ต่อรองได้เนาะอ่ะเนาะ เอาฝากเบอร์เฮา
ศูนย์แปดเก้าครับ
ว่าไป
ห้าเจ็ดห้า ศูนย์สี่ห้าหกครับ
ห้อยหยัง
อ๋อยอ๋อยครับ
ห้อยเต๋าห้อยต้อยลอย
อ๋อครับ
เอาจาก
ทวัดนี่นะครับ
เอามันหมานะ เอาเจ้าดีครับ ไปเด้อเด้อมันหมัน โอ้ขีดตมยางหาหมองหลียางไปได้ดิ รถพอเนี่ยเถียนว่าเขามาเนี่ย
ได้ไหมได้ เออ เนี่ยหนังก็ยังอยู่เนาะ เป็นเรื่องเอาลูกมาแล้ว
ลูกไผเสียดิ
โอเคหกแปดครับพ่อ แต่ตั้งแม่
อูนุนุบาท
ไปหกสิบก็พอ บ่ทันได้ขายดิพ่อ
เปิดไปเท่าไรเสีย
นี่นี่ผมได้มาสองตัวนี่
เปิดไปเท่าไรนี่
ตัวนี้เปิดไปที่มันเก่าพ่อ
โอ้ เจ็ดเดือนแล้วกันเสีย
สิบ หกสิบเจ็ดเดือนแล้วล่ะครับ
โอ้หน้าหนาย่นย่นเลย สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
อืม
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับพ่อ
โอ้ หกหางแมนอยู่
กันรถ
สี่สิบห้าขึ้นอยู่แล้ว สามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้
แล้วเขาให้สี่หมื่นไหน เอาสองพัน
เอาบักคูตอนนี้บักคู
ไป
บักคูดิ
บักคูนั่นเปิดไปที่มื่นหาพ่อ
ลูกไผ่
ลูกบักสามหนึ่งครับ
โอ้
ลูกสามหนึ่ง
เป็นเตา
พ่อพัน
พอพันดีเลยเนาะ
ครับพน้าคดพ่อพัน
ไปเชิญเลยครับ หน้ากดพอพันครับเนี่ย มาเท่อยู่
มันหิวกันแม่นไอ้ ไอ้ มันตายมันหิวกันมันบ่มีอย่างดอกมันบ่ปวดเออเขาตายไม่ได้อยู่
อืม
ไอ้ก็เห็นอยู่เท่านั้นล่ะ ว่าราคา
สุดยอดเลยจ้ะ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เอาขึ้นมา คุยกันนี้
นอกตั้งดี
เอาขึ้นไปได้
แข้งขาก็ดี
มึงกี่เส้นกูอยู่
ไข่หำกระดำ สี่หมื่นเท่าไรก่อน
สี่หมื่นห้าพันพอ
ต่อรองได้อีก
แม่นครับ
โอ้งามอยู่
โก้เนาะ
แต่ว่าโก้อยู่
โก้ไปเสื่องน้ำบานว่าอย่างไรสาวดิ
ว้ายอยากอาย
ผู้สาวมักจ่าจ่าเลยว่ะเออรูปล้อปะเนี่ยสรพงษ์พ่อ
ว้ายฝาก ฝากเบอร์ฝากเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ว่า
หกหกหนึ่งสองแปดเจ็ดห้า
เสียปี้สุวรรณภูมิ
ครับผมขอบคุณครับมันมันลำด้วยพ่อ
มันมันครับ มักมักมักอยู่
ไปเสื่องน้ำบานเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม มันละไว้ มันมัน
ปล่อยเท่าไหร่นะครับเนี่ย
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันห้องวะนี่
บอบอรับประกันมัน
สามหมื่นสี่พันครับมั่วเนื้อ
เอาไปด้านปั้นด้านห้องกูหลายกูก็ได้
แม่มาลีเอามาจากตัวมึงเนี่ย เอามาจากตัว โอ้ยมันอยากไปหามาไหนดิ <laughs> มามาเบิ่งมันบ่ได้ใส่บูทมาเมื่อเนี่ย
เอาเพิ่มมา
แม่สาว เอาเท่าไหร่แม่ลิ้นนี่
สาวเต้าหา
เศร้าหาโอ้
ร้อยเลี้ยง
ร้อยเลี้ยงร้อยเลี้ยง นั่นนะ ย่นย่น
หน้าตาใจหัวโลนธรรมชาติ
โลนธรรมชาติอีก สูงร้อยสี่สิบบวก แม่ใหญ่ดี
แม่ใหญ่หนักสามสิบสี่
สามสิบสี่ผสมไป
บัวบัว
เอานั่นก็สูงร้อยสี่สิบบวกคือกันนั่นสูสีร้อยห้า ย่างไปบ่ได้ครับกี่ต้ม มีสองตัวแม่ลิ
แม่นเอามาทำนี่
เอา เอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไป
สี่สามเก้า
ว่าไป
ศูนย์ห้าสามหก
แม่มะลิ
แม่มาลีจังหันห้องครับ
ครับนี่แหละครับสองตัวมักตัวไหนเรียกเอา
นายเอ๊ะ ขายให้นายเอ๊ะนั่นน่ะ
ว่าได้ใส่บูทมายางยากแค่น้อย เอามองได้ไปได้ก็ไปหันแล้วพี่น้องไอ้วัน เฮ้ย
สวัสดีครับ
มันผู้บ้าวัดไหน มาผู้เดียวมือเนี่ย
มาทั้งสองกันละ
ตี
ไล่ไปหาขายตะกะแตนเหรอ
เออไปจับตะกะแตนใส่นั่นดิ แม่ลูก
แม่โลกครับ
ลูกผู้คือลูกแม่
ลูกภูครับ
เอาจักบาท
สองหมื่นหาครับ
สองหมื่นห้า
ต่อร่องได้
เอาแตะลูกลูกเอาจักบาท
ลูกเอามือหนึ่งสาว
โอ้ยอยากอายคนเมื่อบาหลายพัน
ลูกมือหนึ่งแม่กันนี่ได้อยุ่มือหาตัวละ
ห้อง เออ ลูกหมื่นหนึ่ง
กันนี่ขายขายลูกว่าได้หลายกว่าตัว แยก
มันผสมไปอ่านนี่
บัวครับ
ท้องว่างครับ
คือนั่นแหละแต่ว่าเขาหลายตัว
สองหมื่นห้าพันบาทครับ สูงร้อยสี่สิบบวกแม่มัน
จอยเนี่ย ผมบอกว่าผม
ลูกลูกพี่ดีอยู่
ครับรอพร้อมเดี๋ยว
อ่า เอาไผบางน้ำฝากเบอร์โทรอา
ครับผม ศูนย์แปดหนึ่ง
ว่าไป
ศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เสียออดเมืองสวงมันหมันครับ
ครับผม
ย่างย่างครับมือนี้ มันบ่ได้ใส่บูทมาวันหนึ่งว่ามันจะว่าจืนบานนี้
บอกแล้วครับพูด ผมก็พูดเอาว่าเอาเอาว่าขึ้นรถเลย
ไปลูกไส้ซื้อวัวแล้ววะ เอามาเอามาหมอกเอามาหอนดิบ่ เออ เออเออ เออ เออ มาจากสมเด็จผู้นี้ แม่น อย่างคนนี้วัด โอ้อันนี้มันก็ไล่กาจากกันลำปีเศร้าแล้วล่ะ ใส่ลูกไส้เอาตัวไหนมาลูก
ไปว่าเขาเจ้าฝากไว้
หัวข้าเจ้าฝากหูจักราคาวะ
เพิ่นว่าหกหมื่น
เออมาจากไสลูกไส้
อัศบาทครับ
โอ้หกหมื่นแม่ลูกว่ะ หกหมื่นพนนะครับลูกไผ่ลานี่ โอ้โอ้แดงดี ทับจากเดือนละลูก
ยันกับหนึ่งมือครับ
โอ้ บ่ทันได้สวดท้องเนาะสวดบ่ทันได้ หกหมื่นทวน อืมต่อรองได้บ่
แม่ท้องช็อกโกแลต
อืมสูงร้อยห้าสิบบวกคนนี้แม่มัน เครื่องดำ งามอยู่ มีเบอร์โทรฝากบ่ลูก
ศูนย์แปดสามครับ
ว่าไหม
ศูนย์แปดสาม
ว่าไปลูกชาย
แปดสี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์สอง
จากบ้านหนัง
โพนเบี้ยครับ
เอามันหมานั่นลูกเด้อ อันนี้มันยังกันพอลุงเนี่ย สวัสดีครับงัว เอาจักบาทเนี่ย
บ่หูจักราคาครับบ่หูจักราคางัวเขาเจ้ามา
โอ้
เขาเจ้ารถไปเก็บอยู่
เออ เฮ้ยเรื่องอะไรที่ท่านเงาะ
ยังครับผม กำลังถ่ายอยู่
โอ้ยก็
ยางเลาะ
กำลังหายางมองไปยากครับมือเนี่ย
ยางเลาะ ครับผมไม่ได้ใช้รองเท้า
บ่ได้ใช้วูดว่าแต่แล้ว
ผมได้ไปซื้อ
ลูกคนงามบอกว่าสิไปปลูกไม้
อยู่ตั้งไหนวะ
อยู่อยู่ทางไหนพ่อ
แม่ออก หมดขายนะแต่ว่าลูกแดง
โมเมนต์ตัวเก้าอันเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปปลูกไม้เบิ่งนะ
เราได้ไปจูงงัวมาให้เสียเบิ่ง
ขายหัวเจ้าก่อน
เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับสบายดี